สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 11 พฤษภาคม 2564 ผมเขตนาคารายงานตัวครับ วันนี้ช่วงค่ำก็ออกมาลากรถ เพื่อไปซ่อมที่อู่นะครับ เป็นรถฟอร์ด คันนี้ สายพานขาดนะครับ สายพานขาดครับ ก็ไม่รู้ว่ามีส่วนไหนเสียบ้างครับ ก็ต้องไปรื้อดูที่อู่นะครับ ช่วงนี้ผมยังช่วยงานช่างการ ที่อู่โคคานอำเภอ ตาพระยาจังหวัดสระแก้วอยู่นะครับ ยังไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหน ผมจะช่วยท่านจนกว่า ในอู่ท่าน เรื่องงานเรื่องเงินลงตัว แล้วก็ท่านอยู่ได้ ผมก็จะไปจากอู่ท่านนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วยงานท่านไปเรื่อย ก็น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับบางทีผมออกไป รับงานข้างนอกด้วยครับ แต่ส่วนที่อู่ผมก็ ทำกินเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมไม่มีเงินเดือนนะครับ ผมเป็นมนุษย์เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือเอาฝีมือแรก ทำไม่ได้ก็ไม่ได้เงิน ผมชอบงานเสี่ยงแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็มาลากอยู่ในเมืองอรัญนะครับ อันนี้ตลาด เมืองอรัญนะครับ สถานที่นี้รู้สึกว่าท่านทั้งหลายคนจะคุ้นๆอยู่นะครับ ที่มีข่าว การ ทำร้ายร่างกายกัน เห็นไหมครับเห็นผับไหมครับข้างหน้าเรา ตอนนี้ปิดแล้วนะครับไม่เปิด ผมรับงานนอกสถานที่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นอู่ไหนในประเทศไทยนะครับ หากผมมีโอกาสแล้วก็ว่าง ก็ หากท่านต้องการที่จะให้ผมไปช่วยงานก็โทรประสานมาที่เบอร์ 0638049497 ครับ ข้างหน้าก็เป็นรถของช่างการนะครับ คันที่ผมขับตอนนี้ก็ เป็นรถลูกค้า ก็ใช้เหล็ก ยาวแล้วก็ทำเป็นหูเป็นห่วง เพื่อการลากจูงที่ดี แล้วก็ไม่เกิดอุบัติเหตุ เหมือนที่เราใช้เชือก หรือว่า สายสเตย์ ลากจูงนะครับ เราใช้เหล็กนะครับลากจูง ก็ ผมก็ขอยุติคลิป เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ